I won't lie down and I won't, oh, oh, I won't lie down and I can't do this without you. I won't lie down and I won't, oh, oh, I won't lie down and I can't do this without you.
สวัสดีครับพบกับสุดข่าวลิเวอร์พูลเราเริ่มต้นกันที่ ห้า ปัจจัยที่ยังคงพาหงส์แดงลุ้นแชมป์ปฏิเสธไม่ได้เลยนะครับว่าในเวลานี้มันเป็นช่วงวิกฤตของลิเวอร์พูลสโมสรยักษ์ใหญ่ศึกเวทีพรีเมียร์อังกฤษอย่างแท้จริง นอกจากจะเสียเวอร์กิล ฟานไดค์กองหลังคนสำคัญไปตลอดทั้งฤดูกาล แล้วก็เสียโจโกเมสล่าสุดอีกนะครับแต่ขณะเดียวกันข่าวร้ายที่ถาโถมก็ใส่ลิเวอร์พูลนะครับ ก็ยังมีสิ่งที่ดีเข้าสู่สโมสรมาเรื่อยๆนั่นก็คือการหายจากอาการบาดเจ็บของนักเตะ ล่าสุดก็เป็นเทรนต์ อเล็กซานเดอร์โนและอเล็กซ์ อ็อกซ์เลดแชมเบอร์เลนที่หายจากอาการบาดเจ็บพร้อมกับคืนสู่สนามได้อีกครั้ง วันนี้นะฮะเรามาดูห้าปัจจัยที่ยังพาหงส์แดงลิเวอร์พูลลุ้นแชมป์ในฤดูกาลนี้กันหน่อยนะครับจากสื่อต่างประเทศ เราเริ่มต้นกันที่ปัจจัยที่หนึ่งความแน่นอนในเกมรับนับตั้งแต่เวอร์กิล ฟานไดค์ได้รับบาดเจ็บจากเกมเมอร์ซีไซด์เดร์บี้แมตช์กับเอเวอร์ตันเมื่อเดือนตุลาคมที่ผ่านมาโกเมสก็ก้าวขึ้นมาเป็นกำลังหลักในแนวรับของลิเวอร์พูลได้อย่างน่าประทับใจโดยกองหลังในวัย ยี่สิบสาม ปียืนจับคู่กับทั้งฟาบิโย นัทฟิลิป ลิดวิลเลียม และโจเอลมาติปได้อย่างแข็งแกร่ง ตลอดหกเกมที่ไม่มีฟันไดลงบัญชาเกมรับลิเวอร์พูลแสดงเห็นแล้วว่าพวกเขาสามารถรับมือกับกองหลังที่เสียไปเพียงแค่สี่ประตูเท่านั้นแต่ล่าสุดการที่โกเมสบาดเจ็บยาวจากการฝึกซ้อมกับทีมชาติอังกฤษทำให้เจอร์เก้นคล็อปต้องแก้ปัญหาอีกครั้งอย่างไรก็ตามในเวลานี้มาติปกับฟิตสมบูรณ์แล้วส่วนฟาบิโยที่รับบาดเจ็บไปก่อนหน้านี้พร้อมกับสู่ทีมอีกครั้งหนึ่งซึ่งแน่นอนว่าในเกมนัดถัดไปนะครับทั้งคู่จะได้ยืนร่วมกันเป็นสองเซนเตอร์ฮาล์ฟคู่หอประกันหลังให้กับลิเวอร์พูลซึ่งทั้งสองคนนี้ก็ยืนและเข้าขารู้ใจกันเป็นดีเหมือนกับเคยเล่นกันร่วมกันมาตั้งแต่ สามสี่ ปีที่แล้วนะครับก็เป็นการยืนที่เหนียวแน่นและก็ยังมีดาวรุ่งอย่างนัทฟิลิป วิลเลียมและบิลลี่คูเมเตโอคอย standby ขณะเดียวกันในตลาดในเดือนมกราคมปีหน้ามันอาจจะเป็นช่วงที่เจอร์เก้นคล็อปมองหากองหลังคนใหม่เพื่อมาเสริมทัพก็เป็นได้และนักเตะอย่างอูปาเมกาโนของอาบาลิซิกและเบนไวท์ของเบรตันรวมถึงโอซานคัมบักของชาลเก้ศูนย์สี่ก็อยู่ในข่ายที่จะพิจารณาเช่นเดียวกันนะครับ สอง ความยืดหยุ่นทางด้านแท็กติกหลังจากที่ลิเวอร์พูลคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกในครั้งที่ผ่านมาเปเปลินเดอร์ผู้ช่วยเจอร์เก้นคล็อปก็ยอมรับว่าจำเป็นจะต้องหาวิธีทำให้หงส์แดงกลายเป็นทีมที่มีแนวทางการเล่นที่คาดเดาได้ยากกว่าเดิมเนื่องจากคู่แข่งหลายทีมรู้แล้วว่าฟูลแบ็กทั้งสองฝั่งอย่างอเล็กซานเดอร์อาร์โนกับแอนดรูว์โรเบอร์สันเป็นอาวุธลับในการทำเกมรุก แต่การคว้าติอาโกอาคันตรามิดฟิลด์ทีมชาติสเปนและติอาโกชูตาตัวรุกทีมชาติโปรตุเกสเข้ามาเสริมทัพในช่วงซัมเมอร์ที่ผ่านมานั้นทำให้ลิเวอร์พูลมีความยืดหยุ่นมากกว่าเดิมซึ่งเจอร์เก้นคล็อปก็สามารถปรับใช้ระบบ สี่ สี่ สอง หรือ สี่ สอง สี่ และยึดระบบ สี่ สาม สาม มาแทบตลอดหรือ สี่ สอง สาม หนึ่ง เจอร์เก้นคล็อปอธิบายว่าตอนนี้เราสามารถเล่นใน สาม สี่ ระบบ โดยปกติแล้วคู่ต่อสู้รู้เลยว่าเราเล่นระบบไหน แต่ตอนนี้เราเปลี่ยนแปลงไปเยอะมาก จากคำพูดของโค้ชชาวเยอรมันแสดงเห็นว่ามันยังคงเป็นงานยากของฝ่ายตรงข้ามที่จะต้องเผชิญหน้ากับลิเวอร์พูล เพราะมีการปรับแท็กติกกันเยอะพอสมควร ในแต่ละระบบที่ลงเล่นก็ทำให้ลิเวอร์พูลเป็นทีมที่คาดเดาได้ยาก และเป็นทีมที่น่ากลัวยิ่งขึ้น สาม ติโก้ อัลคันโตราฝีเท้าของติโก้ อัลคันโตรานะครับเป็นนักเตะระดับโลกอย่างไม่ต้องสงสัย แต่น่าเสียดายที่เขาได้รับบาดเจ็บจากจังหวะปะทะกับริชาร์ดลิสันก่อนหน้าชาวบราซิเลียนของเอเวอร์ตันในเกมเมอร์ซีไซด์เดร์บี้แมตช์เมื่อเดือนตุลาคมที่ผ่านมา แต่ตอนนี้ดาวเตะวัย ยี่สิบเก้า ปีก็ได้พร้อมลงสนามแล้ว ติโก้เป็นจิ๊กซอว์สำคัญนะครับของลิเวอร์พูลหากเจอร์เก้นคล็อปเลือกใช้ระบบ สี่ สอง สาม หนึ่ง โดยกองกลางชาวสเปนิชคุ้นเคยกับระบบดังกล่าวเป็นอย่างดี สมัยค้าแข่งกับพลพรรคเสือใต้เบเยิร์นมิวนิก ติโก้มีความสามารถในการผ่านบอลไปได้ทั่วสนาม ซึ่งจะช่วยให้ลิเวอร์พูลลดความกดดันจากการถูกคู่แข่งไล่เพรสซิ่งได้ นอกจากนี้ทักษะในการครอบครองบอลและวิสัยทัศน์ของเขานั้น ยังทำให้หงส์แดงมีคนคอยคุมจังหวะเกมอีกด้วย และที่สำคัญนะครับ จังหวะเตะลูกนิ่งที่แพรวๆและจังหวะการเล่นที่เนียนตาของติโก้ อัลคันโตราทำให้ลิเวอร์พูลของเราต่อบอลได้อย่างเนียนตา และมีเทคนิคและเทคนิคในการเข้าทำที่หลากหลายรูปแบบนั่นเองนะครับ ประเด็นที่สี่ คุ้มกำลังเชิงลึก และจากเซ็นสัญญาคาซานสมิการ์ดแบ็กซ้ายดีกรีทีมชาติอังกฤษมาจากโอลิมปิกอสด้วยค่าตัว สิบเอ็ดจุดเจ็ดห้า ล้านปอนด์ เจเกนคล็อปก็ยืนยันว่าฤดูกาลนี้เป็นงานหนักที่สุดของลิเวอร์พูลในการป้องกันแชมป์และจำเป็นจะต้องมีขนาดทีมที่ใหญ่ขึ้นเพื่อหมุนเวียนผู้เล่น หลังจากที่ลิเวอร์พูลนะครับเจอประสบปัญหานักเตะผู้เล่นบาดเจ็บค่อนเทียม และก็มีนักเตะที่ติดเชื้อโควิด สิบเก้า อย่างเช่นซาร่าซึ่งตอนนี้ก็หายเป็นปลิดทิ้งแล้วทำให้ลิเวอร์พูลนะครับก็มีผู้เล่นกลับมาลงสนามและขุมกำลังในเชิงลึกที่ดีมากขึ้น อย่างไรก็ตามลิเวอร์พูลก็มีคุณภาพทีมเชิงลึกที่ดีกว่าเดิมเยอะมาก โดยแนวรับพวกเขาก็มีมาติปที่ฟิตสมบูรณ์แล้ว และก็ยังมีดาวรุ่งนัทฟิลิป วิลเลียม คูเมเตโอ และไนโกวิลเลียม แบ็คขวาตีกีทีมชาติเวลส์พร้อมลงสนาม ขณะที่แดนกลางก็ยังคงมีขุมกำลังเคอร์ติส โจนส์และเจมส์สปินเนอร์ ตอนนี้ยังเจ็บอยู่นะฮะ เป็นแข้งจอมเก๋าสารพัดประโยชน์ให้เลือกใช้งานอีก ในส่วนของนักเตะดาวรุ่งอย่างทาคุมิมินามิโนะ ดิวอกโอลิกี้และเชดันซิกลี่ก็พร้อมรอคอยโอกาสอยู่เสมอ การใช้ผู้เล่นแนวนี้แหละสลับกันเล่นร่วมกับแกนหลักอย่างแอนดรูโรเบร์ตสัน จอร์แดนเฮนสัน จอร์จินโญ วานเนดุม ซาดิโอมาเน่ และโรเบโต ฟิมิโน บวกกับแข้งใหม่อย่างดิโกโจต้า และติโกคันโตรานั้นทำให้เจอร์เก้นคล็อปสามารถรับมือกับโปรแกรมที่อัดแน่นในปีนี้ได้อย่างไม่มีปัญหานะครับ ห้า คู่แข่งฟอร์มไม่สม่ำเสมอ แน่นอนว่าลิเวอร์พูลยังเป็นคงทีมเต็งในการคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกฤดูกาลนี้อยู่นะครับ ซึ่งมันก็ไม่ใช่แค่ฟอร์มการเล่นที่คงเส้นคงวา และคุณภาพที่พัฒนาขึ้นกว่าเดิมเท่านั้นนะครับ แต่ในช่วง สองถึงสาม ซีซั่นที่ผ่านมาดูเหมือนว่ามีเพียงแมนเชสเตอร์ซิตี้เพียงทีมเดียวเท่านั้นที่มีระดับใกล้เคียงกับหงส์แดง ฤดูกาลนี้แมนเชสเตอร์ซิตี้ฟอร์มตกลงไปพอสมควร ส่วนทีมใหญ่อย่างแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดอาร์เซนอลและท็อตแนมสเปอร์ ก็เป็นม้ามืดในฤดูกาลนี้ ในส่วนของเลสเตอร์ซิตี้ก็ยังโชว์ฟอร์มอย่างสม่ำเสมอ ขณะที่เชลซีเองนะฮะก็แรงขึ้นมา แม้นักเตะจะมีให้ลงเล่นเต็มทีมอยู่ก็ตาม แต่แฟรงค์แลมพาร์ดก็ทำทีมได้น่ากลัวเหลือเกิน การป้องกันแชมป์ลิเวอร์พูลไม่ใช่เรื่องง่ายนะครับ แต่จากปัญหาที่พวกเขาเจอตั้งแต่ต้นฤดูกาลและสามารถรับมือกับมันได้ นั่นทำให้ลูกทีมของเจอร์เก้นคล็อปก็สมควรได้รับเครดิตในการลุ้นแชมป์เป็นสมัยที่สองติดต่อกันนะครับ นี่คือห้าประเด็นนะครับที่อาจจะทำให้ลิเวอร์พูลของพวกเราคว้าแชมป์สมัยที่สองติดต่อกันนะครับ ก็ดูแล้วปัญหาที่เราแก้แต่ละนัดนะครับทำให้คู่แข่งจับทางได้ยากจริงๆนะครับ และอีกอย่างหนึ่งต้องยอมรับมันสมองของเจอร์เก้นคล็อปจริงๆนะฮะที่ทำให้ลิเวอร์พูลของพวกเรามีลุ้นตั้งหลายรายการเลยนะฮะปีนี้เป็นปีที่มันอีกปีหนึ่งนะครับส่วนแฟนฟุตบอลมีความคิดเห็นกันอย่างไรเชิญร่วมสนุกด้วยการคอมเมนต์ใต้คลิปเช่นเคยนะครับอย่างสุภาพและกลับมาพบกันใหม่สวัสดีครับ
I won't lie down and I won't, oh, oh, I won't lie down and I can't do this without you. I won't lie down and I won't, oh, oh, I won't lie down and I can't do this without you. Your stories, they come from the heart, glue me together and tear me apart.